มาพี่น้องเนาะ
มินเดียว
สบายดีสวัสดีเด้อป้าลุง เอฟ ซี ทุกๆท่านเอาลูกอะ จะได้ได้เอานะ
ตัวใจไม่ใจเด้อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สบายดี
สวัสดี
ป้าไปเมืองตู้ปะตู้เขาเกี่ยวเขาเขาใส่แล้วตู้หัน
หืม
ตู้เขาเกี่ยวเขาเขาใส่แล้ว
เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
ฝนตกพี่น้องเลยเนาะอู้ยเกี่ยวเขาก็แข่งผลเกี่ยวเลยพี่น้องเลย
เบิ้ง
<laughs> มันออกบ่ลูกนะ เป็นออกบ่
อ๋อได้น้ำเด้
ห้องตู้ขึ้นมาไปฝนตกไป ห้องตู้ไป ไป ขึ้นมาแม่จ้ะ ไปเปลี่ยนกันพี่น้องกันเนาะ สมมติว่ามีตู้ลงกะ ป้าจ่อยเอาลูก
ตัวนางกล้วยปวดเยี่
จอย ป้าจ่อยอันลงกับมีตู้เอาหลาน
ย อย่าปวดมัวได้นะ อย่าปวดมัวได้นะ
ผู้น่ะอ้าวผู้ตู้กองเขาใหญ่แม่นอยู่ลุ่มผู้นี่เนาะ ตู้กองแม่นลุ่มผู้ ไปยังไหม อือบ่าวปลูกก็หมักใหญ่ยัง บ่าวปลูกก็หมักใหญ่ให้บาดได้นะ ปลูกก็หมักใหญ่ให้บาดได้ หนาวนะ แซ่บบ่ลูก
กิน
กินแล้ว
กิน
ขอบคุณจ้าขอบใจเด้อลูกเด้อ
แม่นอนแม่นอน
ขอบใจเด้อ ใช้นอนนั่น
นอนนะ
ใช้
นอน
<laughs> อยู่ใช้หมดอยู่ใช้อยู่หน้าจ้ะ โอ้ มันเนี่ย มานาคือเก่าพี่น้องเอ้ยเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำคือเก่าคือเดิม ช่วงนี้อยู่ไห่อยู่นาบรรยากาศ มียังมีน้ำอยู่เลยป่าลุงเลย ได้บ่ได้ยังว่าท่านได้เห็นนั่นวาสนาคุดกบเด้อปีนี้ป่าลุงเลย ไหนายังมีน้ำอยู่ผลยังตกลิ้นอยู่ ไปใช้ลูกไปใช้นั่น พูดเนาะ อ้าว พอตู้แล้วเอาน้ำไม้แกงบ่ เออเออเออมึงน่ะเป็ดมันแล่นน้ำหลังวาดนะ เอาลูกอ่ะเอาหมักดาเนี่ย
แม่เพื่อนพายแม่
เพื่อนไอ้คำ
เพื่อนอาคำ
เพื่อนน่ะบ้าวเพื่อนน่ะบ้าว ว้ายจวดแม่จ้อยตื่นเบิดนี่อ่ะแม่เอาไม้ต่อยให้แม่อ่ะอ่ะ
บ้านต่อย
ลูกข่อยมาเก่งแค่ปลาลุงผูผูผูไปคันลาไปหาบเข่าว่นี่หาบเข่าว่าลูกนี่ ต่อยบักดาว่นะ ฮึบฮึบฮึบ <laughs> เมือง ว้ายต่อยเห็นยังต่อยลงมากับบ่ได้กินนะลูก
แม่ ชื่อ
ฮะ
ชื่อหายแม่แน่
ถือยังถือกล้องนี่
ที่ ที่ห้องก็แม่ใจ
ถือกล้องถือเป็นใช่ปะ มึงเนี่ยเอาบ่ถือบ่ถือบ่ถือเอามาให้แม่มาให้แม่ มึงเนี่ยมันออกถือกล้องให้แม่ลูกบอลใหญ่ก่อนเด้อ
ใจใจ
อุ้ยใหญ่ก่อนเดี๋ยวแม่ใช้เป็นมือกล้องเด้อ เด้อเด้อแม่สิเอาช่องให้บาดเด้อเด้อ โอเค ใหญ่ก่อน
ง่ายง่ายง่าย
หวานหวานเพียงไงเนาะ เจ้ามันเป็นจุดๆ มากลัวขี่ของมัน โอ้ต่อยมักชิดาก็เป็นมาลูกนะ เป็นเนาะเจ้าเนาะ
ต่อยปลาลา
ต่อยมักดา ต่อยมันยังอ่ะหลายครับ
เออ
บ่เฮ็ดลูกบ่เฮ็ด
แม่ แม่
เฮ้ย
แม่แค่
เฮ้ย อะไร เบิ่งแม่สิเอามาคามให้ดิเบิ่งเบิ่งเบิ่งเอามาคามเมื่อกี้ชมดีกว่า มีว่ามาคามนะ มาคามมีว่าปุ๊ ป้อมาคามก็โลกแค่นี้ อยู่มีห้างไตนบ่น่ะ อู้ ไปเมื่อเทียงบ่ลูกปะ ไป มาวาดน้องวาด เมื่อเทียงปะเมื่อเมืองบ้าวาดถูกปะ ปะ
แม่บ้าบ้าบ้า
ปะปะปะ
บ้า
ปะปะ
บ้าพ่อบ้านการไปเนี่ย
ฮะ พอวาดไปใส่
บ้าบ้า บ้าบ้า
ฮะ
มุด มุดดิน อู้
เบื่อบังนอดแล้ว อู้กินจนเบื่อลูกข่อย กินบังนอด <laughs> ใช่เปล่าแล้วลูกนะเอ้าตัวนั้นมันคือตกอะนะ พูดพูดอยู่ขนาดจะเพบอยู่นะ เชือกมันขาดบ่ มันบ่ขึ้นนะลูก มันบ่ขึ้น มันบ่ขึ้น
นี่ตัวนี้นะ
ตัวไรขึ้นนะ
คือแน่นดวง
วู้ คุณ
ไปได้มาเลย
ไหนงัวใช้
อาเจ๊ดูถ่ายกาเจ้า
โอเค ให้แม่อยู่ท่าบ่ บรรยากาศ เกี่ยวข้าวม่วนแท้นี่เนาะว่าเนาะ อู้ไล่ยังดุไล่นกบ่อน อู้ ไล่ไก่บ่ เต้นให้แม่เมืองเนี่ย เต้นให้แม่เมืองเนี่ยตืดตืดตืดอยู่ โดดลงมาเลย โดดลงมาเลยจังใจกะโดดลงมาเลย ใช่น่ะคือดินซะแล้ว <laughs> เมืองบ้าวาดบ่
เดินบ้าบ้า มัมกินแทบ
อย่าไปใกล้ได้ไก่มันตอดจะได้ มาพี่ เอาอย่าไปไล่มัน ตอดจะได้ฮะ
ต่อได้แบบ
อู้ตะเวนกำลังสิตกผู้ อู้หูเตะแท้ตกแล้วหูตกแล้วสิตกแล้ว ผู้ตู้ขึ้นมาแล้ววะ วะผู้ผู้ตู้ไล่ง่วงขึ้นมาแล้ว ระบ้าก็ขึ้นมาแล้วผู้ ผู้ ผู้
ไอ้กูจะ
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วจ้า เต้นให้มาเมืองบ่
มาเด้งได้ได้ได้
บ้าจะไปใช้ลูก
ได้ได้มัว
งัวใช้ไปได้งัวผู้ตู้ผู้
ได้มัวตู้
ผู้เล่ตู้กำลังมาผู้ตู้กำลังไล่งัวมา บ้า บ้าจะไปเอางัวมีว่าเขาคอกว่า
เอามัว
ผู้ให้หน้าพี่น้องยังมีนั่น
เมื่อพ่อ พ่อพ่อพ่อหมาไง หาได้เล่นปะ
กองเพื่อนไอ้หน้าได้นี่น่ะ บ่ไปลูกบ่ไปไปไปเมื่อไปผู้น่ะผู้ตู้เฮาไล่ขึ้นมาแต่งัวไป บ่ไปดิ่งไอ้กองเพื่อนไอ้หน้าน่ะไปไปมาดิ่งของเฮาไป พูดพูดเห็นกองเพื่อง มาน่ะแม่ บ้าดินจะได้เลิกบ่ <laughs> ปั๊บปั๊บดิ่งของบ้านปะกองใหญ่ปะ
อดีกังว่านะ
เออดิ่งของของตู้บ้านปะกองใหญ่ปะ เอ๋อเอ๋อเอ๋อ ห้องไอ้หน้ามาดิ่งนะไป
อานาดินเด้อ อานาดินเป็น แม่งูยังแม่
หูหูแมงกิโล
งูโล
อืมหูแมงกิโลห้าง
งูโลห้า
อืม
มันเอาอีกเด้อเด้อ
เออเออเออ
ดูฉาเป็นใจ
โอเคโอเค เฮ้อ
Bao nhiêu đây?
มาจะไปเยี่ยว
ดูค่ะ
โอเค แก้ชมก่อนนะเยี่ยวนะ
แม่งูอย่างแม่
งูคณาขาดไปไปอย่าช่องมันเดี๋ยวงูขึ้นมาได้
งูกินมาย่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 า
ย่าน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  วัด ฮึบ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  <laughs> ไปนี่เดี๋ยวมันห้อนในอาบน้ำ ฮึบ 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 มึงตกแล้วมึงตกแล้วหายมาหน่อย <laughs> มึงตกแล้วลูก หาย เราจะไปไล่งัวนะพ่อตู้เห็นพ่อตู้จูงงัวมา เนี่ยพ่อตู้มาแล้วพ่อตู้มาแล้ว ลงมาแล้วแม่ลงมาเต้นฮึบฮึบ <laughs>
ย่าดูงูย่าย่างู ย่า
ประตูเราไปไล่งัวแล้วปะ บ้านไปไล่งัวบ่
ไล่งัวก่อนนะ ลูกของงัวก่อน
ตู้ งานอยู่ท่าอยู่ท่า
ที่ท่านี่นะลูก
บ่ไปยะลูกบ่ไปก็ยะบ่ไปก็ยะ
ไปก็ยากจ้ะเนาะ ฮะ
<laughs> สิไปเอางัวนะพ่อตู้ไปรถไปรถ
ไปก็ยากนะ
อยากเฮ็ดแล้ว
โอ้ยดูเธอบอก
<laughs>
พี่พี่พี่มาได้ไหมกัน มาพี่
มาสิไปไล่งัวงัวอีมีน้อยบ่
ไปไปไป โอ้ยดูดีบ่เนี่ย
เอาเอา
เฮ้ยมานำทางพี่ นำทางพี่นะ
จะเอาหมีนะ
เออ
ไปไปมันจะได้เห็ดเป็นไป
ไปไป
ใหญ่มากจริงอยากเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย <laughs>
ดีตู้ดีตู้
เออ
นี่
ตู้ดีตู้ ดีตู้
ไปเอางัว น้ำประตู
เออ
<laughs> อยากลงไปตั้งแต่นั้นหัว
นั่นเป็นยังบ่ลงไปซะเลย บ่เลย
อยากลงมันบัดบ่มีผู้อยู่เที่ยง
จูงเอาเลยใช่แล้วจูงเอาเลยงอนี่เด้อสิ่งจะไปเอาตัวนั้นเด้อ เห็นบ่ อยู่นี่นะอยู่นี่นะ
นี่ฮะจูงตัวนี้เออเออเออของบ้านนี่หรอก
อยู่นะอยู่นะนี่นี่นี่ นี่ตู้ที่แก้ให้นี่ นี่
มันหู้อยู่ว่าพอตัวนี้นะ
จูงไปเลยนะ
ฮะ อ้า นี่เด้เด้ผู้ตู้แก้ง่วยจูงนะมันนี่นะ ไปไปไปเมื่อไปไป ไปไปไล่ไปไล่ตู้ไป
มามาไล่ตู้ที่ไว้
ใช่พอตัวเดียวนี่บ่
ตู้ตัวไหนผูกมันหน่อยยาว
บ่ได้ผูกบ่ ไปไล่ตู้แม่
มาแล้ว
<laughs> บรรยากาศท้องไห้ท้องหน้าพี่น้องว้ายย่านบ้านอีนี่เราบังโคมหัวตู้แล้ว
ย่างวัด
เออย่านบ้านบังโคมหัวตู้ซะ
เล ย แล้ว แล้วไปเลย
เบิ่งโคมตู้เด้อคอยไล่เด้อคอยไล่เด้อ อย่าพาไปใกล้มันเลยลูก
ไม่ได้ได้
งัวมันก็ยังย่านบ้านนะฮะ
ทางพี่ว่าลงไปได้ หน้าที่ไม่ได้ยัง
เออ บ่าวก็มาวันนี้ว้าวก็เห็ดโจรนะบัดนี้
เอ้ยแม่ยัง
เอาไปนะแม่ไปนะแม่ ถ้าไล่น้ำบ่าวอีกเด้อบ่าวไปเอาหัวได้น่ะ เฮ็ดเด้แต่บ่าวเราบ่ได้ใส่อีโมง <laughs> บาดบ่ย่านแล้วคิดอ่ะ
งานมา
<laughs>
เฮ้ยพี่ว่าหลานเมื่อเลยดินี่
ไปไล่งัวเฮ้ยยัง้
โอ ยว่าหลานเมื่อป้านได้นี่
เห็นผู้ตู้จูงมันผู้ชิบาดจะไปไล่งัว
นี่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 
บาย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 
บ้าจะไปเอางัวกัน
ฮะ
อ่ายังมัว
เออเอออีหลาอยู่นี่ละอยู่นี่ถ่าเด้อ
เอ อ
เออติ
มาไปเอางัวกัน
ไปเอายางไว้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 ไว้ฮู้ฮู้ฮู้คุณอาไปลาดไม่ตู้ไม่ตู้เอาแมงมันมาหลายบ่นี่
ไม่เป็นไรตุ๊ก ไป วันตกอีกแล้วฝนตกทุกวันนะคะ ตามเขานะทำไมอันนั้นเธอนะ
ว่าพวกนี้กินอยู่ละ
ไปหน่อยเย็น
ขี่เป็ดเคยบักกะลายนึง
บ่ได้
พี่เจียววาสนาเหี่ยวเหรอ
เออ
กำลังเอาจ่องลงมาเปลี่ยนให้บ่ขึ้นลูกลาบ่ขึ้น
เราต้องคืนให้ถามไปตู้เอามันมาได้หันน่ะ
ฮะไปต้อนมีตู้มีตู้เอาอย่างเด้มาดิ
แล้ว เราขุดมันมาได้ฮะ
บ่
ขุดมันก็ดีละได้ฮะ
หลายบ่ อืมแล้วแล้วพ่อ
ยังยังยังมือดีกว่าลงข้ามไป
ไปไหนไปไหนไปไหน
เออ
มันบลายไปได้แล้ว จะมาเลยนั่น
เอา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  เฮ้ยเฮ้ย
ขึ้นไป ขึ้นน้ำมาอยู่ฮะ
เด้
ไปไล่
ขึ้นได้ป่ะ
วัด
ขึ้นมึงดู ขึ้นน้ำเบื้อหน้าไป
มะม่วง
ขึ้นน้ำเบื้อหน้ามึงนะ
ฮึบฮึบฮึบ
เอาสู้ขึ้นมาน่ะ
ได้ป่ะ ไปใช้นะคงตุ้งตุ้งไปใช้นะ มานะแม่
เอาไว้ที่ตุ่มได้ทั้งนั้นน่ะ
ขี้ตมเลยตกเลย ไปไต่คนาดิ
ที่ตุ่มได้ไหม มาเลยพี่
เริ่มแล้วบ่น่ะ
โอ้มันได้ได้ตัว
ก็ไปยัง ก็ยังไปที่บ้านบ่
ตู้ตู้เวียงไหมใช่มันเกี่ยวเขาว่าตู้เวียง
ว่าแรกคนไง
<laughs> มานะแม่ลูกเปลือเปลือมาต้อนตู้ก็ มาจ่อยมาต้อนตู้ก็มาต้อนตู้ก็
ว่าไป
ฮ่า หันใช่หลานนั่นป่ะ มานะแม่
ไปเอาแง่ในความบ้าตัวนึงนะ โอ้ยคนเจ้าสิท่านคอยเด้
เอามาใหม่นะลูกมาเอาไปเห็นยังนะ มาใหม่นะไหม มาลมทับนะฮะ
เพื่อนเนี่ยมันเกี่ยว
ได้ว่าแม่มันนะ
มันเนี่ยไม่ได้หล่ะคุณน้อยเดียวน่ะ
ฮะ
คุณน้อยเดียว
เออ ยังไม่ใหญ่เนาะ
ตัวใหญ่ตัวน้อย
เกี่ยว
ผูบังลา
เอาเมื่อตอนนั้นก็ยังไม่ได้กินอยู่
บัวป้าเหี่ยว
มันเกี่ยว คอยมากินปันไดนะ
บ้านตากฝนน้ำบะ
มาไปลูกมาไป
ตากฝนยังลูก มันอีกแล้วนี่ ยังไม่แล้วชำนางยังน้อยหนึ่ง สาผ่อนมาตั้งแต่ เมียนประตูไปทำอื่น
เดี๋ยวจงจงมันเห็นเราตลอดติ
เฮ้ยคะแนนมันรู้คนละคนเนาะ
หยุดหยุดหยุดเพราะมันตัดเด็กเก็บ
เอ้ยไปไปไปเนาะ
ถิ่มเนาะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ็ดยังไงบ้านนะ
อู่นี่มีชั่วโมง อู่แล้วนี่มีชั่วโมงไปนั่งใช้กับบ้านก้นเห็นแล้วบด ผู้
อยู่ตารางก็นั่งเอออยู่ตาราง
นั่งก็สามอันผู้นั่นนะ
เอ้ยเดี๋ยวเราจะขึ้นหนึ่งเขา เขานะ ขอมาเลยล่ะ ไม่จอกไม่ขอมันเมย์เลยนะ
ที่จีได้โอ้วุฒ
เอาแค่จอก
โอ้หน่อไม้บ่หน่อไม้บ่
หลอกไหม
น้องไม่ไปตู้ฮักบ่อน
จ้ะมันหักเหรอวะ
ไม่ไปตู้ฮัก บ่บัดนังบ่ได้เฮ็ดหยังเลยจ้ะ
ล่มมาหันวะบ่ มันล่มมาหันบ่
น่าคืออันนั้น
แดดเอารอดแดดเอารอดอยากได้กับมันแห่มันมันแห่เลย
เอาบัวชาเลย
เอาไหม
ได้ไปบนเด็ก
เอาบัวชาได้งามขนาดดอกเดือนแต่งามงาม
นี่ไปบัดก้นเลย
มันสินได้
ตั้งแต่นาง
เย้จ้า
แม่มันสินได้
ดอกลูกเดืองมาได้นะ
เขาถามว่ามันสินหรือบ่ คือไปห้าเอาเมื่อบัวซา
ใกล้แล้วนางใกล้มันฉินได้แล้วใกล้แล้ว
ขอบใจวาดเด้อ
บายบาย
เออ
เออแต่เอ้ย เจ้าขี่งอเลย
ทางเต้นเด้อจ้าเต้นเด้อ
เออ ขาท้องขักอะดีแล้วขาขาท้องเนี่ย
เต้นเต้นให้ประตูมั่งแน่ใส่กางเกงขาเล็บนะ
เออเต้นเต้นเออ
เออเต้นเต้นเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กักแค่ไอเดียว
เฮ้ย
นายแค่รักกันนะ
ไปแป๊บแป๊บ เต้นละเต้น
โห้ยโห้ยโห้ยให้ตู้บ้างเนี่ย
แบ๊ะแบ๊ะ แบ๊ะแบ๊ะแบ๊ะ
แบมือกัน
ด้วยไหม
อ้า
โอ
เก่งแท้นี่
้
ได้มาเกิดอีกแล้วค่ะนางเลยค่ะ เกิดอีกแล้วค่ะเกิดจะกระไดไม่ตู้อีกแล้ว
พี่มาบ้านบ้านอยู่โฮมพี่ลูกไว้ฝนตกกับไว้หันมึงเนี่ยอ้าวงัวระเบ้าเต้นโลดเต้นลงไม่ ป้า ครบนะแม่ โอ้โห
จะต้องเต้นลงว่า
เต้นโลดเต้นลงมาเลย
คนแรงงวนเนาะ
มันอยากเข่าคอกมันหนาวเลย
มันหนาวแล้ว เออ
เอามันตู้ไป
เต้นโลเต้นลงเลย
ผมเคยไปเอานะเว้ย เดี๋ยวไปจอบผมไปไป
ที่บ่ได้ได้
นะ
เอ้ยแก้แล้วตัวนี้นั่นพอดูตัวนี้ แก้แล้ว
แก่แล้วนะปลูกได้ได้นาง
เจอ ไปบ้านไปอีกไป
ไม่เห็นยังเหรอ
บ้านนะ
นี่เลย
บ้านจะไม่ค่อยจ่อย
แก้แล้วตัวนี้
ตามมัวตามแทนรออยู่
ไปบ้านอีกไป บ้านอีกไป
มันมันกับบ่ได้ย่างเลยแม่งัวกินเลย
งัวกินบ่สาวงัวจะกินนะ
เรือ
มามามา
งัวจะกินกบอันนี้เนาะ
กิน
มันคิวเอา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 ชวนกันบ่มันยังอันนี้
เล่นกับว่าเลย
บาดยับออกเด้อบาด
มันกินน้ำญาติกัน
ตื่นเบิด ตื่นเบิด
ดินแม่นก่อนหาที่ไหนมันงัวชุมนั้นกินน้ำก่อน
ตื่นหมดเลยดิค่ะ
ญาติกันกินได้อยากกินน้ำเดียว ว่าได้ไปผูกใส่พนาอันบ่อย บ่อยอีปลายมันมีน้ำได้
อย่ามา
ดินดึงแรง
จ้ะ
มีครูให้น้ำนะแม่เอ้ยครูผู้แพ้ครูให้
มีผู้ให้เป็นน้ำทางนี้เราบ่มีทางนี้
ยังมาละขุดกบเลยปีนี้ป้าลุงเอ
เด่นบ้าน้
ย
เด่นบ้าน
น้ำมีแต่น้ำ
เด่นดังดังวัดวัด
เย่ให้ไรก็มีแต่น้ำนะอย่า
คิดได้เนาะเพราะมันบ่คุณยาตกเพิ่นตื่นนะ
แม่ยันว่าเจ้าเกี่ยวเหือเนี่ยมีหน่อไม้อยู่บ่
เดี๋ยวบ่ได้เบิ่งมีเวลาเนาะไม้นาง บ่ได้เบิ่งแล้วล่ะเนาะ
เดี๋ยวกินแกงหน่อไม้
ก็มีอยู่จังนางพอได้กินอยู่จัง
แกงหน่อไม้พอดีทับเปาะ
ไปใช้นะ
งัวโคมเลยลูก มาพี่มาพี่
นาเช
ฮ่าระวังนะลูกระวังงัวแล้วบุ่นมาได้ค่ะ
ว่าว่าว่าไปดึงเขาไปละ แต่ว่าไปไปไปถึงไป
หนึ่งก็ยาเนาะไปตู้ที่หนึ่งจังหน่อยจังหนึ่ง
ไปถึงไว้
ตาคน
มาหนึ่งข่าวเป็นบ่ มาหนึ่งข่าวเป็นบ่เป็นค่ะเห็ดอะไรลูกเห็ดอะไรเซอะซี่เซอะซี่บ่ ใช่บ่
เก่งเดี๋ยว
บ้านเทศอยู่บนบ้านเทศบนเลย
เออ
ก็หัวจุกวัดดิ ก็หัวจุกวัดได้
ถ้าเขาอะ
น้ำเพื่อนแต่ถ้าเราขายอันละแสนนะคักๆเลย
มันไม่กด
เป็นเป็นแพร่จ้องนะ
ยังนะ เออ
บ้านอีน่าขึ้นมาได้โคตรสูงเลย
อู้ ไปคือของหลาตี้ออกมานี่เลย
ที่เขาชื่อได้จากไปจ้ะ
เราเห็นเรานอนนะ
เนาะตอนนี้เชนเขาชื่อได้ไม่ถามว่า
บ้านจะเฮ็ด บี บี
แต่ว่าจึงเป็นอะไรแต่เราเห็นแพร่น่ะ
มือมาเลยดอก
คือแพร่ใหญ่คือกันน่ะนะ
เออ
โอ้ยสีลมแล้วพยาตกเด้ ขาสูงขนาด
ยัง
ขอยันตกเด้
ฮะ
โอ้
ขอยันตกก็สูงขนาด
ชื่อมาทีมันไม่ได้ผ่านแค่นี้ จะเดินก็ไม่ได้ผ่านไปแค่จ้อง
วาสนา เห็นยังนะ
บ่ต้องเก็บเดี๋ยวว่างทีมเนี่ยบ่ต้องเก็บ
บ้านมาพึ่งพี่ตู้นิดอ่ะ
ไปเล่นเอาไม้แล้วลูกไปเล่นเอาไม้แล้ว
บ้านบ้านนี่นี่นี่
จะเก็บให้แน่นะผมเอาไป
นี่นะมาน้องกกสาวพี่พี่
ตอนนั้นแน่นะ
พี่นะ
นะ
โอ้นี่เนาะ
ขอบใจก็นะกัน
ขอบใจหน้าเด้อ
ขอบคุณค่ะเถอะ
ใจคุกค่ะ
thank you
คนไทยบ่
<laughs>
คนไทยไม่ใช่
ไทยบ่หลังกินง่ายเลย หลังกินง่ายเลย เออ ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยได้ขอบคุณค่านะ
ขอบคุณค่ะ
เอามาเอาน้ำแม่เอาน้ำแม่แม่ที่ให้ขอบคุณค่านี่อ่ะ
ขอบคุณค่ะใจ
นมมือนมมือน้ำขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอ้ยไปแต่จะช่างแกะ เอาบ้านมาดิบ้านบ้านคุณจุกชุกมานี่โยนเลย
รถ
วู
ถือหัวเจ้า
้ <laughs>
บายบาย
ให้เอ้หน้าเอาให้ลูกให้หน้าเอาให้ ขอบใจเอ้หน้าทุกครั้งเด้อ
แต่ไม่น่าเลือกใครคุณค่ะ
โดย <laughs>
แรงขนาด มันน่าเห็นมันนะ
ดอกไม้ก็ซ้ำดอกประตูปลูกให้ลานเด็ดทิพ
ในสวนมันก็หลายอยู่งานมันแล้วมันจะเด็ดเท่านั้น
ดอกไม้ เอ้ยบิวมาซื้อได้เนาะบ้านเนาะ
อืมมัน
เบ๊ะเบ๊ะเบ๊ะ
บริเด็ดได้นางไงไม่
ว่า
มันเด็ดดอกเดียวก็ไม่ให้มันมันก็ยากตัวจะไล่ไปเอาสวนนะนางเด้อมันก็ไปเอาสวน ถ้าเอาดอกเดียว ป้าหมายเล็ดบัวชาบัวชากันไดเด้อตัวนี้เด้อเออ
ไม่เดี๋ยว ได้แล้ว ไม่ มันอยู่น้ำพื้นบาดบาดเงินไปเลย
เอาเอาล่มเลยเนาะล่มเลยเนาะ แม่หญิงวาดเอ่ย แม่หญิงวาด
หนึ่งโพยเขาผู้ใหญ่อยู่เรา
แต่ว่าฮะเนาะ
เดี๋ยวครับมันมันเด็ดอะไรสวยนานเลยไหมเด็ด
ไปว่าได้สั่งบ่เป็นว่าว่าคือมันนั้นว่า
เด็ด
หืม
เด็ดเด็ด
หนึ่งน้ำเพื่อนยังไม่ได้กินผู้ริยังไม่ได้กินจะค่ำ หนึ่งเพื่อนนะ
ดูพายปิ้งเอาเช่นแม่สั่งเมื่อปี
บอ กินเนาะยำเจ้านะ
มา
มันบ่วัดกับอื่นใช่ไหมกิน
ก็บอกกินเตียงไก่นั่นก็พอแล้ว
ตีนไก่ทอดเนาะ
ใจนี่แหละ ใจ
<laughs>
ทำ
ไก่นั่นก็มันลาบกินบ่เบิดแล้ว
ใจดอกเลย ใจนี่แหละเลย
เจลอะไรสิ้นก็แซ่บอยู่ได้
อ่าผักมันนั้นคนน้ำปลาแดกใส่นะ
เจลเอาใส่นอกค่าใส่
คนน้ำปลาแดกใส่
หัวคามหอม
เตากันยังอยู่ เพราะว่าจะหากับอีป้าผู้หนึ่งนะ
โอ้ โอ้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 
ส่งกับผู้นี้อุลุเลยที่ส่งกันนี่
เสื้อนี่สองสองปีนี่นะว่าเสื้อกะ
เชื่อกาผู้ดีอุลุเลยส่งเดียวกันเลย
สองปีเลย
เกิดกาเดียวกันเลยเกิดอะไร
<laughs>
พอดีลุยเลย มาละผู้นี้แหละหุยเลยมาละถูกบ่
ส่งเกิดตีอันเดียวกันเบิดบ่
เอ๊ะ
อันเดียวกันหมดได้
นี่โอ้
นี่แหละหุยเดียวกันบ่อยู่
มียังยังน่ะ
เดี๋ยวใส่ค่อยกวาดเนาะ
ส่งตกใส่ ส่งเสื้อเกิด
มากวาดไม่เจ้า
เดียวนี้มัดปัดติดกันเด้อ
กวาด ไอ้นี่ กวาด
ปัดอยู่ลูกปัดอยู่
กวาด
ปัดอยู่
งานปั๊บ
เอาลูกคือบ่ปัด
นะพัดเอ้ย
ลูกคือบ่ปัด
อืม
ให้เอ้น้ำเฮ็ดให้มึงก่อนบ่ลูกจากสิเฮ็ดเป็นบ่
เปิดไปแล้ว
<laughs> เอ๊ะ
มันก็สิบ่หนึ่งหนึ่งนะหนึ่งก็
มันใช่เป็นยูนะ
โกโกโก
บัดบัด บัดแหง
มาเลย
ไปทางไหนเฮ้ยนี่ ไปเป็ดกิน
เอาเป็ดเข็มมันกินเป็ดน่ะ
เออให้เป็ดกินนะ เออให้เป็ดกิน
เอาไล่อ้องมานะ
เออ
อ่ะห้องมันปิ๊บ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 มานี่
เอาไป
เป๊ปมา เออ
ย่านพอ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 บัดนี้
เออพ่อพ่อวันนี้ให้มันกินมานี่
พอแล้วนะให้มันกินเด้อบัดนี้
มันพักไข่นะ
ยังไม่ได้กินจะเชื่อ
เออเออไล่มาเออเออ เผาหมาอย่างนั้นเด้อ มาวันนี้เป็ดมันยังย่านไม่ได้กินเนี่ยเป็ดก็ได้
มาได้เบิ่ง
เป็ดก็ย่านเพราะเป็ดฮะ
ตี ตีหมาน้อยแน่
ไหน
ตีหมาน้อยแน่
มันไปแล้วลูกมันย่านบ้านเลย มันย่านเอ้ยบ้านเลยไปเลย
เฮ้ย
<laughs>
มามาเต้นอยู่วะ มามาเต้น ติ๊กต็อก ไหม มาเต้น
เต้นอยู่ฮะเต้นอยู่ เต้นอยู่เฮ็ดอะไร
เต้นมันบ่หัน
ไปไปไปฉันเนาะปลาลุงเนี่ยนะคลิปนี้ก็ไปแล้วกล่าวคำว่าสบายดีเด้ออยู่ให้อยู่นะฝนตกคือเก่าฝนตกก็เกี่ยวเขาคือเก่า แข้งเปียกคือเก่าบอกว่า